ไปดีเนาะวีนนี้เขาเดิามาเบิมเงินเออบ้านปึงคุณงู้ว่าแน่ยเราอยู่เมืองไหนปุ้งน่าจะเป็นเมืองไข่ซอ,อ,อนเนี่ยเส้นทางที่มาจากเลยท่าหญิงห้าง,งมากแป๊บนึงแล้วก็ที่ตรงข้ามาทางนี้มันจะมีแบบที่เขาเขียนว่าบ้านปุ้งว่าแล้วยางมา เดี๋ยววันนี้จะมาบนำกานเนาะ <Yeah. S 1> นัน่นาตอนนี้เขากลับมาฮอ้อ่าัดบึงบึงวะนี่แหละน่าสิเป็นอันนี้มั้งบึงวะเดี๋ยวหาแล้วบึง,ก,งกับเธอว่ากับไม่ได้มีอย่างไรเนาะแบบว่ากับเป็นแค่น้ำ ขึ้นองน้ำปกติทั่วไปแหละแต่ว่ามันแค่กว้างน้ำมันก็บบริษถึั้งคันงามอย่างปก,กติแต่ว่ามันก็กว้างแต่จู่โอ้น่าสิผู้บา่าวผู้สาวเขามาลินาอาีจะพาย่างไปเพิ่งทางลงโโอ้โ Tông nhang lạ vang lên. Oh, bây giờ pan này nó nên đi tóc lên. này, anh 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 vô, ใช่ป <Es> ่ะเนี้ยตกเทตายตายตายมีเรล่ย่างต้องแบบละมัดละวังกันเนี่ยถ้าแบบย่างม่วนโซ่วนี่มีชิดตกแน่นอนแบบนี้นี่แหละบึงบึงว่ะน่าสิมีแบบห้านเขาใครเบียใครอย่างเนาะหรือว่าตะกี้มีบ่มีตะกี้โออ โุระไมานี่ก็น่าสิโอ้ยยันตกเด้นี่แหละอันนี้ก็เป็นบรรยากาศราอบๆอบถ้าช่องยูทูปถูกปิดไปนี่ถือว่าบุได้มีอย่างไรหรอกโทรศัพท์ตกน้ำสิบุได้ถ่ายคลิป เ็ดอย่างนั้นนะเอาพื้นติเอาพื้นบ่หรือว่าเห็นไงไอ้เนี่ยเนี่ย,ย,ยพื้น,นเ,เอ,นอ้บมมีบ่อนหานค้าหัานขี้ขาเจ้าขาอยอันนั้นบอกอ๋อทางนั้นเนาะ